สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนก Channel นะคะ ก็วันนี้มาที่วัดจูมศรีนะคะ วัดของปู่ชีปะขาวค่ะ วันนี้ก็มาดูตัวเลขนะคะอ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนก Channel ด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็กำลังทำพิธีนะคะ เดี๋ยวเขาจะชูป้ายขึ้นนะคะ ได้มาแล้วนะคะ ตัวเลขของเราเป็นเพียงตัวเอ่อเป็นเพียงแนวทางนะคะ ค่ะ ตัวเลขของเราเป็นเพียงแนวทางให้ท่านผู้ชมพิจารณานะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวตามนกไปดูกันเลยนะคะ เอ่อ เป็นเลขที่ท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านรอคอยนะคะ ก็ท่านได้บอกว่าจะให้วันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ก็ได้ให้แล้ว อันนี้คนเยอะมากเลยค่ะ รุมกันถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวเรายังไม่เจอตัวเลขนะคะ ค่ะ ตามนกเข้าไปดูเลยนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เขาจะชูป้ายขึ้น ตอนนี้คนเยอะมากมันเข้าไม่ได้ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ได้มาแล้วงวดหนึ่งกันยายนนะคะ บน หกเจ็ดสอง ค่ะ แล้วก็ล่าง ห้าหก นะคะ วัดจูมศรีพัฒนารามค่ะ หรือว่าวัดปู่ชีปะขาวที่ทุกคนรู้จักนะคะ ค่ะ หนึ่งกันยายน หกสาม นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์ไปด้วยกันนะคะ
ว่าตัปปะตัปปิแก่แก่สุหัตอุมาธรรมัสสมัตนามาอาวังคุจิมัตวานกุติขันทั้งบทมันจุนพันธาตัวกะกำบังพุทโธพุทธังบุญแบบตัวหาพุทโธพุทธากุหาปีไทยกุขับปีเสือตันเสือปีม่อนตันคนเทวันตันสามไพวันตันผลชนาตันมัวตันโนตันคู่นาน้อยอับตองตันเวียงเสียงฝ่าห้องอับตองเมืองเลียดอาเตียนเมืองไว้เพื่อขายที่ของตันมุ่นเทวันตันนังโค้งข้าอาตาปีปอบอัตอปีเยี่ยนบางทีเฮือนวันทั้งก็เป็นบุญสอดเทียนธรณีเที่ยงพีพญานาคสัพพะนานาหลายภาษาทั้งนำขับพี่ธรรมขับพี่พายขับสายพีเสือตองทั้งผีอดีบอซองทั้งเกี่ยวกับนี้กูบังกูเคยกูให้ตัวนี้แต่ว่าไม่เหลือรอบไว้แล้วไว้พิมาตัวเสาพญาตัวเสาพญาพูดข้าขันโตที่สองธรรมาขันร่องที่ผ่าที่ยกใจลุกจ่าสามสิบสองพุทธังธรรมังสังฆังองค์สังสารนังสามีองค์ธรรมังสารนังสามีองค์สังฆังสารนังสามีพุทธังคุณพนมไก่มากับเรสตุธรรมังคุณพนมไก่มากับเรสตุสังฆังคุณพนมไก่มากับเรสตุสารพัดสันตุวินาศสันติเด้อมิติความอยู่ดีพี่แห้งมิติความสุขความเจริญเนี่ยหยาดน้ำหรือว่าน้ำมันมีเป็นน้ำมนต์พระพุทธเจ้าทั้งร้อยแปดพระองค์ผู้ขามิดฝ้ายเอาเอาหวานนะจับยกขึ้นได้จับยกขึ้น สีสีสิทธิอุตกัง น้ำนี้เป็นน้ำมนต์ที่ตะเสียพระพุทธเจ้าทั้งร้อยแปดพระองค์ในผู้ขามิไฟ แก่คนทั้งหลายที่มาชุมนุมบ่อยพ่อในวันนี้ให้พ่อกายจมในวันนี้ผู้ขากับมิไฟแต่ทุกกรรมทุกฝ่ายนำน้ำมนต์น้ำมนต์ที่เล็กเจรมิตนิริสิดาวิเศษกุณอันทั้งหลายผู้ขากับมิไฟไปทำหนแยงอีสานแก่นัวอยู่ขอให้พวกหมู่เจ้ามีกำลังมากมายคือดังโคนั่นทวีสารตัวมากให้พวกเจ้าหายจากพยาธิโรคามีเรื่องพวงไปกำบุรพาตะวันออกมีผู้อยู่เฝ้าถึงเจ้ารักษาขอให้พวกหมู่เจ้ามีศักดาฤทธานุภาพขอให้สุขภาพยาเถายาโถ เม็ดหนึ่งพวกไปทำหวนแยงอาคานี้อันมีแมวอยู่เฝ้าถึงเจ้านางข้องให้มีที่หางห้องเงินสร้างหลังใหญ่ให้ได้เป็นเศรษฐีนี่เงินแสนเงินล้านทุนเด้อเอาซะ เอาตีข้องนี้ได้หวะเด้อตีข้องนี้เอาเอาหลายเลยเพราะทำนี่ละอ่าที่ได้วันพระคุณเจ้าพนางคุณหายเพิ่นสวดสยันตัวบาดนี้เอาเอา ฮะเอาไปทั้งคุณมาสั่นเอาเอามามามา
เจอกันคลิปหน้านะครับผม อี พี สองครับผมคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า
ทางฟ้าไปถึงผู้เฒ่ากับหมู่ตุสาวเด้อเฒ่าหัวขาวให้ดับปีปีตัวเขาจะได้เป็นมาเฒ่าคนในคนนึกนึงคงไปทำหอเรื่องดีว่าตัปปะตะปิแก่แก่สุหัตุมาธรรมัสสมัตนามาอาวังคุจิมัตวานกุติขันทั้งบทมันจุดพันธาตุกะกำบังพุทโธพุทธังบุญแบบตัวหาพุทโธพุทธากุหาปีไพ่กุขาปีเสือตันเสือปีมนตันคนเทวันตันสามไพวันตันผลธนาตันมัวตันโนตันคู่นาน้อยอับตองตันเวียงเสียงฝ่าห้องอับตองเมืองเลียดอัดเตียนเมืองไว้เพื่อขายปีของตันมุ่นเทวันตันนังโค้งข้าอาตาปีปอบอัตวปีเนียนบางทีเลื่อนวันทั้งก็เป็นบุญสอดเพียนธรณีเที่ยงพีพญานาคสัพพะนานาไหลภาษาทั้งนำขับพี่ธรรมขับพี่พายขับสายพีเสือตองทั้งผียดีบ่ซองทั้งเกี่ยวกับนี้กูบังกูเคยกูให้ตัวนี้แต่ว่าไม่เหลือรอบไว้แล้วไว้พี่มาตัวเสาพญาตัวเสาพญาพูดข้ากันตัวที่สองธรรมากันล่องที่ผ่าที่ยุ่งใจลุกกลางกันที่สองพุทธังธรรมังสังฆังองค์สังสารนังสามีอุธัมมังสารนังสามีองค์สังฆังสารนังสามีพุทธังคุณพนมไก่มากับเรสตุธรรมังคุณพนมไก่มากับเรสตุสังฆังคุณพนมไก่มากับเรสตุสารพัดสันตุวินาศจันติเด้อมีที่ความ
แล้วคลิปหน้ามีตัวเลขให้ดูครับผมคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้เอาบรรยากาศไปก่อนครับผม
อยู่ดีมีแห้งมีที่ความสุขความเจริญ เนี่ยหยาดน้ำหรือว่าน้ำมันมีเป็นน้ำมนต์พระพุทธเจ้าทั้งร้อยแปดพระองค์ผู้ขามิดฝ้ายเอาบัตรนะจับยกขึ้นได้ จับยกขึ้น สีสีสิทธิอุตกัง น้ำนี้เป็นน้ำมนต์ที่ตะเสียพระพุทธเจ้าทั้งร้อยแปดพระองค์ในผู้ขามิดฝ้ายแก่คนทั้งหลายที่มาชุมนุมบ่อยพ่อในวันนี้ให้พ่อกายจมในวันนี้ผู้ขากับมิดฝ้ายแต่ทุกกรรมทุกฝ่ายนำน้ำมนต์น้ำมนต์ที่เล็กเจรมิตนิริสิดาวิเศษกุณอันทั้งหลายผู้ขากับมิดฝ้ายไปทำหนแยงอีสานแก่นัวอยู่ขอให้พวกหมู่เจ้ามีกำลังมากมายคือดังโคนั่นทวีสารตัวมากให้พวกเจ้าหายจากพยาธิโรคามีเรื่องพวงไปกำบุรพาตะวันออกมีผู้อยู่เฝ้าถึงเจ้ารักษาขอให้พวกหมู่เจ้ามีศักดาฤทธานุภาพขอให้สุขภาพยาเถายาโถ เม็ดหนึ่งพวกไปทำหวนแยงอาคานี้อันมีแมวอยู่เก่าถึงเจ้านางข้องให้มีที่หางห้องเงินสั้นหลังใหญ่ให้ได้เป็นเศรษฐีมีเงินแสนเงินล้านทุนเด้อเอาซะ เอากี่ข้องเลยนะวันเด้อกี่ข้องเนี่ยเอาเอาหลายเลยเพราะทำนี่ละอ่าที่ได้วันพระคุณเจ้าพนางคุณเผาเพิ่นสวดสยันตัวบาดนี้เอาเอา ฮะเอาไปทั้งคุณมาสั่นเอาเอามามามา
เจอกันคลิปหน้านะครับผม อี พี สองครับผมคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า
ทางฟ้าไปถึงผู้เฒ่ากับมาถึงสาวเด้อเฒ่าหัวขาวให้ดับดีปีปอเขาจะได้เป็นหมัดเฒ่าคนใหญ่คนนึกนึงคงไปทำหอเรื่องดี
เดี๋ยวคลิปหน้ามีตัวเลขให้ดูครับผมคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ เอาบรรยากาศไปก่อนครับผม นี่ครับผมปู่ให้แล้วนะครับผมปู่ให้แล้วนะครับผม
ขาว อ่า อ่าทุกท่าน เมื่อได้รับการนิมิตแล้วก็ขยับ ถอยออกไป ให้ผู้ที่อยู่ทางด้านหลังนะครับได้มีโอกาสเข้ามานะครับ ยกขึ้นสูง ยกขึ้นสูงได้ไหมครับยกขึ้นสูง ยก ยกขึ้นสูงเลยนะครับเด้อ อ่า อ่า ผู้ใดได้รับนิมิตแล้วก็ถอยออกไปนะครับเด้อ ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่น บ่ท่านได้เข้าไป อ่า
นี่ครับผมนี่ครับเนาะผู้คนเยอะมากครับผม นี่ครับผมชูป้ายนะครับผมผู้คนเยอะมากครับผม